โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ชาว Crazy Paradise นะครับ ด้วยความหิวเป็นเหตุนะครับเลยจัดทริปนะครับผม ตอนนี้มาเปิดคลิปอยู่ที่อำเภอโพธารามไม่ใช่ดิ อะไรวะเนี่ย
แยกหนองโพ
แยกหนองโพแยกหนองโพ
คลองโคนมหนองโพ
แยกหนองโพ
ใจอยู่
กำลังจะมุ่งหน้าไปหาอะไรกินกันนะครับเพราะด้วยความหิวนะครับ
เพื่อสันติภาพของยูเครน
<laughs> เดี๋ยว มาดูกันว่าทริปนี้เราจะไปไหนกันนะครับเดี๋ยวนะครับมาดูเพื่อนร่วมทริปรอบนี้นะครับว่าไปกันกี่คันนะครับผม นี่นะครับแยกหนองโพนะครับ วันนี้ก็ร่วมทริปมี2คันนะครับ Z400 ของผมนะครับแล้วก็ สมาชิกใหม่นะครับจ่าสมหมายนะครับ จ่าสมหมายเป็น W800 นะครับของคุณยุมพจน์นะครับ ไปกัน2คันนี่แหละครับอากาศกำลังดีช่วงนี้ เราทริปนี้เป้าหมายคือ
เราจะไปคลองโคนครับแต่ว่าเราพลาดเป้าหมายแรกไปแล้วเพราะว่า ศาลาที่เราเคยนั่งมันหายไปไหนอ่ะ
ธรรมดาเราจะ กินข้าวเช้าตรงนี้นะครับเวลาออกทริปเราแวกนี้ แต่บังเอิญศาลาเนี่ยศาลาที่เราเคยนั่งอยู่ประจำหายนะครับ หายนะครับศาลานั่งกินตุกไก่ของเราครับตอนเช้าก็เลยเดี๋ยว ไปอำเภอจะไปบ้านแหลมนะครับจะไปบ้านแหลมไปหาอะไรกินกันที่บ้านแหลมครับทริปนี้สาระไม่ค่อยจะมีเพราะเราจะ ไปหาอะไรกินกันนะครับที่เป็นแบบท้องถิ่นท้องถิ่นหน่อยแถวบ้านแหลมก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยว
มีเกลือแน่เลย
ไอ้เกลือมีแน่นอนบ้านแหลมยังไงก็ไม่อดเกลือแน่นอนครับผม
ทำนาเกลือกัน
เอาละครับไปครับ เพื่อนๆที่สนใจทริปแบบ one day trip นะครับก็เข้ามาดูช่องเราได้ one day trip ของเราง่ายๆนะครับวันนี้ก็ แค่ไปแค่น่าจะ100 กว่าโล140 150 โลนะครับ จากนี่ไปอีกประมาณ80 โลก็ถึงอำเภอบ้านแหลมไปหาอะไรกินกันครับผม เป็นไงพี่มือแรก รองท้องรองท้อง
อาหารรองท้องของเราก่อนนะครับ
มารองท้องกันนะครับชะอำนะครับบอกแล้วทริปนี้เรากินนะครับ ไม่ใช่ชะอำตอนนี้ตลาดบ้านแหลมนะครับ นี่อะไรเนี่ยโอ้ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน่ากินนะครับอยู่ในตลาด บ้านแหลมนะครับระหว่างทางจะไปชะอำนะครับวิ่งเส้นคลองโคน ผมกินอะไร นี่ผมกิน ข้าวหมูกรอบด้วยข้าวหมูกรอบ กับก๋วยจั๊บหน้าตาน่ากินมากครับผม เดี๋ยว
กินรองท้องก่อนที่จะกินรองเท้าครับ
นี่รองท้อง <laughs> เราต้อง กินรองท้องก่อนนะครับเผื่อจะโดนรองเท้า <laughs> โอเคเราจะกินข้าวแป๊บเดี๋ยวจะมาบอกกันว่า ทริปนี้จะเป็นยังไงบ้าง เห็นนะครับผม
เป็นไงบ้างครับคุณพานุวัฒน์
โอ้ถือว่าอร่อยเลยครับ
อืม
อร่อยมากแต่ถามว่าชื่อร้านอะไรยังไม่ถามด้วยความน่าหิวหน้ามืดตามัวเข้ามากินเลย
อืม
อยู่รู้เลยว่าอยู่ข้างๆโรงพยาบาลบ้านแหลม
เออโรงพยาบาล อะไรนะส่วนตำบลอะไร
โรงพยาบาลสวนสุขภาพตำบลอะไรสักอย่างบ้านแหลมเนี่ยครับถามว่าอร่อยอร่อยหมูกรอบดีมากเลยครับ
สุขภาพอ่ะ อืม อืม
ถือว่า
นี่แค่ลองท้องเนี่ย
ลองท้องแต่บอกได้เลยอร่อยจริงเรื่อง
เออเออ
ใครผ่านมาแวะได้เลยแต่ว่าชื่อร้านเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูจำไม่ได้เอาตะพือกินเลยนะฮะ
เออ ครับผมนะแค่นี้ก่อนกินก่อนนะครับ นะก๋วยจั๊บก็อร่อย
ก๋วยจั๊บดีมาก30 บาท
อืม โอเค
ซุปน้ำซุปดีน้ำซุปดี
นะอ่ะโอเคทาน รองท้องก่อนนะครับ
ครับผม
เพื่อน
เอานะครับเพื่อนๆสภาพรู้แล้วว่าอร่อยไม่อร่อยดูสภาพชามก็น่าจะรู้แหละ
ๆผมน้ำหัว
นี่เขาเรียกว่าขั้นตะแคงชามกินนะครับผม อร่อยมากชื่อร้านอะไรนะร้านเจลุงนะครับ
เจลุ่ง
เจลุงข้าวหมูแดงข้างโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลไอ้อะไรวะ
เสริมสุขภาพตำบล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ โอเครสชาติดีมากโดยเฉพาะข้าวหมูกรอบแนะนำเลย ข้าวหมูกรอบที่ชามเมื่อกี้ชาม40 บาท
กินเหลือคุณ
เหลือพอดีวันนี้ไม่ชอบไม่อยากกินผักฉุนเท่าไหร่ ข้าวหมูกรอบ40 บาทนี่อร่อยมาก ก๋วยจั๊บพิเศษนี่35นะครับธรรมดา30ถือว่าโอเคมากเลย
หาของราคานี้ไม่ได้กรุงเทพ
ราคานี้กรุงเทพน่าจะหายากนะครับ
40 50
ตอนนี้ก็ร้อนแล้วครับเดี๋ยวไปหาอะไรเย็นๆหวานๆกินนะครับกินข้าวแล้วต้องไปกินหวานต่อนะครับผมเจอกันร้านต่อไป เป็นไงคุณจบอสอิ่มแล้วเดินทางต่อ
หาขนมหวานกินต่อครับตาม step เรา
step เรานะครับกินข้าวแล้วต้องไปหาหวานหาหวานเสร็จก็ต้องหากาแฟนะครับ หากาแฟเสร็จต้องไปจบที่ห้องน้ำนะครับผม โอเค ไปกันต่อนะครับผม เอาคุณวัด เราแวะชมวิวหน่อยเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปกินตะพื้ตะพือไปหน่อย
ขอดับเครื่องรถก่อนนะ
นี่นะครับ นี่เป็นจุดชมวิวนะครับแหล่งเรียนรู้มหัศจรรย์แห่งนาเกลือนะครับ viewpoint นะครับ STA .30 บวก 025ไอ้นี่ผมไม่เข้าใจความหมายนะครับมีใครเข้าใจความหมายก็บอกหน่อย
PF 50อะไรเงี้ยเหมือนไอ้กันแดดหรือเปล่า
ผมไม่น่าจะใช่มั้งพี่
<laughs> อ่ะตาม step เราคืออ่านประวัติให้ดูเพราะเราไม่ได้ดูมาจาก
นี่ครับ
Google ก่อน
อะไรเนี่ยนาเกลือไทยนะครับชีวิตแห่งท้องทุ่งชายทะเลนะครับ น่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับนาเกลือนะครับ เรามาดูบรรยากาศดีกว่า บรรยากาศจุดชมวิวนะครับ ช่วงนี้เขาผันน้ำเข้าหรือว่าฝนตกผมไม่ทราบได้นะครับ แต่จะมีบางช่วงที่เขาเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับฤดูเก็บเกี่ยวจะสวยมากนะครับแถวๆนี้นะครับ ที่ว่าเป็นรูปเกลือเป็นหย่อมๆนะครับ นี่ก็สุดลูกหลูตานะครับ เส้นนี้คือเส้นเลียบริมทะเลนะครับจากคลองโคนไปชะอำนะครับ จริงๆก็วิ่งได้ถึงหัวหินนะครับ วิ่งชิวๆรับลมรับแดดได้นะครับ ตอนเช้าจะสวยเป็นพิเศษนะครับผม นี่เจ้ามงคลคุณมงคลชัยกับ จ่าสมหมายนะครับ
เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าทำไมชื่อจ่าสมหมาย
ทำไมชื่อจ่าสมหมายเนี่ยคันนี้เนี่ย
อ๋ออันนี้มันเป็นสีน้ำตาลเหมือนเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ผมเรียกว่าสี brown police
บาวโพลิส
<laughs> ผมเลยตั้งมียศให้มันหน่อยว่า
มัน ถ้าเกิดท่อดังกว่านี้น่าจะดึงดูดโพลิสอยู่นะพี่
<laughs> จ่าสมหมายครับ ไปทุกที่จะรู้สึกอุ่นใจเหมือนไปกับเจ้าหน้าที่
อ๋อ แล้วงั้นคุณมงคลชัยสีเขียวพี่ไม่โดนตะพื้ตะพือเลยเหรอรถสายเขียว
จ่าสมหมาย
บรรยากาศชิวๆนะครับเหมาะสำหรับมาขับรถเล่นนะครับหรือไม่ก็ ปั่นจักรยานนะปั่นจักรยานเช้าเย็นน่าจะโอเคอยู่แต่ผมขอละแล้วกันเรื่องไอ้ปั่นจักรยานเนี่ย
เมื่อกี้เจอฝรั่งปั่นจักรยานเนาะ
ยอมรับน้ำใจมากเลยครับผมโดยเฉพาะอากาศ ดีนะช่วงนี้มันยังลมพัดเย็นๆเนาะ
ไม่เกิน10 โมงผมว่าอากาศมันดีมากเลย ยังมีความรู้สึกเย็นๆอยู่
โอเค ไปต่อดีกว่าคอนเซปต์เราคือต้องหาขนมกินนะครับเดี๋ยวเราจะไป เปิดดูแผนที่เมื่อกี้มีไอติมสะท้านตับนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสะท้านแค่ไหนนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงร้านไอติมสะท้านตับนะครับ เพื่อความอยากมาก็เห็นชื่อแม่งเท่เลย ตอนนี้ก็เลยสั่งไอติมนะครับนี่ไอติมผม2 ลูก59 บาทนี่ของคุณยวัฒน์2 ลูก59 บาท แต่ที่ผมตกใจตอนนี้ก็คือนี่คือเครื่องเคียงฟรีนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์คือเครื่องเคียง
แม่โว้ย
คือ
<laughs> ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห
นี่มีเครื่องเคียงนะครับนี่ก็เป็นพวกคอนเฟ
โหดร้ายจริง
กเป็น ขนมนี่นะครับ
ๆอ่า
นี่
เนี่ย
แล้วนี่ก็เครื่องเคียงก็มีหลายอย่างมีอะไรนะ
เออ บ้านเราเรียกวุ้นดำ
บ้านเราจะคุณดำนี่เฉาก๊วย ไอ้นี่อะไรสับปะรดเชื่อม
อ่า
ไอ้นี่อะไรสักอย่างนี่คล้ายๆขนมหวาน
ลอดจ้องลอดจ้องลอดจ้อง
ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้นี่ข้าวโพด
ไม่ใช่ <laughs> ลอดจ้อง
นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นี่อะไรวุ้นมะพร้าว
วุ้นพร้าว
พุทราเชื่อม
พุทราเชื่อม
ถั่วเขียวต้ม อันนี้โอ้ยชิบหายแล้ว
ลูกจาก
ไม่ใช่ลูกชีส
<laughs>
ทับทิม
ครับชิมกรอบถั่ว
ถั่ว นี่เราช่อง
เราจ้องเราจ้อง
อันนี้อะไรวะ ไม่รู้แล้วกันคล้ายๆของแข็ง นี่มัน เฮ้ยไอ้นี่เผือกนี่มัน
เผือก
นี่ซาลิม
โอ้
แต่ที่ซาลิมสีเดียวนะอย่ามาดราม่ากัน
มีคอนฟ lict
เรามีพวกคอนเฟกขนมปังอะไรพวกนี้ไอ้ส่วนไอ้นี่ก็ไอ้นี่ยังไม่รู้ชื่อเหมือนกันใครรู้ว่าบอกผมหน่อยแล้วกัน โอเคภาพรวมเนี่ยครับผม
นะเขาเขียนตรงนู้นนะ ขอซูมนิดนึง เขาบอกว่าเป็นไอติม บุฟเฟ่เครื่องเคียงนะครับ59 บาทต่อหนึ่งท่าน เครื่องเคียงไม่อั้นนะ คือ2ลูกเนี่ย59 บาท แล้วก็เครื่องเคียงอย่างที่เราเห็นตรงนี้แหละ นะ อยู่ตรงไหนนะครับคุณพานุวัฒน์ช่วยโปรโมทร้านให้เขาหน่อยให้พี่ๆเขาหน่อย
อยู่ตรง เดี๋ยวนะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้จะไปทางชะอำแล้วจากบ้านแหลมมาผ่านนาเกลือ
บ้านแหลมไปทางฝั่งแหลมผักเบี้ยนะครับใกล้ๆจุดใกล้ๆจะถึงแหลมผักเบี้ยนะครับระหว่างบ้านแหลมแหลมผักเบี้ยนะครับผม
มันผ่านจะผ่านอะไรนะคลังน้ำมันตรงนี้มา
ผ่านทางน้ำมันมาถ้าเกิดมาจากฝั่งกรุงเทพนะครับผ่านทางน้ำมันมาแล้วก็ก่อนถึงแหลมผักเบี้ยนะครับลองสังเกตดูขวามือนะครับผมแต่ว่า search ในนี่เจออยู่ search
เนี่ยนะครับ
ในแผนที่เจออยู่
ผมมีไม่ค่อยชัดเนาะเป็นป้ายไอติมสะท้านตับ อะไรนะ อาหารทะเลเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ นะก็เชิญมาอุดหนุนนะผมว่ามาครั้งแรกก็ประทับใจเดี๋ยวว่า ขับรถมาหลายครั้งแล้วเราไม่เคยแวะนะ ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวรับประทาน
โอเค รับประทานครับผม
ขนมหวาน นะเหมือนพระเลยเดี๋ยวมีผลไม้ด้วยเดี๋ยวดักผลไม้รถเข็น
คนไฟจริงเลย
<laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับ
ลุงลังมากคลิปนี้โอเคสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกัน เอาครับ ก็อย่างร้านกาแฟที่เราเล็งไว้มันปิดนะครับผมก็เลยแวะเข้ามาหาดทรายเม็ดแรกเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน แต่มันก็บรรยากาศก็ถามว่าก็ร้อนๆนะไม่มี ที่ลมแดดเท่าไหร่
ไม่ร่มไม้เลย
แต่ก็โอเคสำหรับการพักผ่อนนะครับคนไม่เยอะ วิวสวย สำหรับการถ่ายรูปนะครับก็เลยแวะถ่ายรูปกันนิดนึง ยังไงเพื่อน นี่ก็ หาดทรายเม็ดแรกนะครับผม
นี่คือบรรยากาศหาดทรายเม็ดแรกครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
เราไปหาอะไรกินกันต่อกิน
ครับหาลองท้องต่ออีกไป โอเคเอานะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมง40 แล้วเรามาถึง หาดเจ้าสำราญแล้วครับ แต่เรามาหาดเจ้าสำราญก็จริง เราจุดประสงค์ไม่ได้มาเที่ยวทะเล แล้วคุณพนุวัฒน์หายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่พี่เด็ก
เอามันนั่งหน้าเซเว่นอีกแล้วทำเหมือนกับตอนโควิดรอบแรกเลยมานั่งกินข้าวเรามานั่งซื้อข้าวกล่อง
เอา คน
กินข้างตู้ ATM สีชมพูชมพูตรงนั้นนะครับ
คนมันเยอะ มากินนี่หมึกไอหอยเสียบไอหอยหมึกที่เราเสียบไม้เงี้ย
เนี่ย นี่เรา หอยชักตีนหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้หอยอะไรมีหอยอะไรหอยแมงภู่หอยพิมพ์หอย
เออ
หลอดอะไรเงี้ย
นะ
เนี่ยตกจุดประสงค์อะไรมากิน
ไม่ใช่มาเที่ยวทะเลมาหาดเจ้าสำราญ
นี่แหละ ก็เดี๋ยวจะไปหาคาเฟ่นั่งแหละร้อน
ร้อนใช่คนเยอะด้วยครับดูรถดูรถโอ้โห
โอเค ไปอ่ะวันนี้
คนเนี้ย
one day trip เนี่ย บ่ายโมงครึ่งกำลังดีหาคาเฟ่นั่งแล้วเข้าบ้านไม่ร้อนไม่เหนื่อย
อันนี้ เนี่ย จนณเวลาเนี่ย บ่ายโมง 40เนี่ยจะบ่าย 2เนี่ยเราก็ยังลองท้องกันอยู่เลยครับยังไม่มื้อจริงๆนะ
โอเคเดี๋ยวไปร้านกาแฟกัน
ครับผมสวัสดีครับ
เอานะครับเพื่อนๆว่าจะไปร้านคาเฟ่สักหน่อย เจอระหว่างทางนะครับ คาเฟ่เหมือนกัน แต่ขายข้าวนะครับผม เจอนี่เลย ปลาหมึกต้มน้ำหวานสไตล์แถวแถวเพชรบุรีนะครับ ก็เครื่องเคียงคล้ายๆกับข้าวผัดกะปิยังไงไม่รู้ รสชาติใช้ได้อยู่นะแล้วก็ ต้มยำนะครับต้มยำน้ำข้น น่าจะเป็นมื้อหลักของวันนี้นะครับเดินทางมา ค่อนข้างเหนื่อย กินข้าวกลับบ้านนอนนะครับ รสชาติดีนะครับผมรสชาติดีอยู่ตรง ทางออกที่จะ ออกมาจากไอหาดเจ้าสำราญด้านหลังนะครับ ตรงท่าเรือนะครับผม สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นท่าเรือ มีเรือไดหมึกนะครับติดต่อเป็นการส่วนตัวได้ไปถามเข้ามาแล้ว บรรยากาศน่านั่งนะครับเย็นๆอากาศน่าจะดีอยู่นะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวรอข้าวอีกจานหนึ่งจะได้กินข้าวแล้วเดินทางต่อนะครับผม อันนี้เป็นกับข้าวอีกจานหนึ่งของเรานะครับผัดกะเพราทะเล โอเคชิวๆนะครับคาเฟ่ร้านนี้โอเคอยู่ลองกันได้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆสำหรับ one day trip วันนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ระยะทางเดินทางวันนี้ก็280 โล
อืม
จากนี้กลับบ้านอีกประมาณ80 โลก็วันนี้ประมาณ300 โลครับชิวๆ ไม่ได้รีบเร่งไปไหนกินดื่มเที่ยวอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเกิด คิดว่าคลิปเรามีประโยชน์หรือมีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ้างนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปแบบง่ายๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ